สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องป่ายและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุขคนครับ พบกันวันนี้วันพฤหัสที่สามเดือนมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสี่นะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีครับ เป็นวันพฤหัสบดีเป็นวัน คู่ครับมื้อนี้ลุงตู่ก็ได้ถือโอกาส เป็นมื้อพร้อมนะครับมาเลี้ยงแม่ย่านางรถครับพี่น้อง รถสามคันพี่น้อง รถหกล้อแล้วก็รถปิกอัพแล้วก็มอเตอร์ไซค์เพราะว่าปกติแล้วเขาจะเลี้ยงปีใหม่ครับ วันสงกรานต์ไทยแต่ลุงตู่บ่ว่างนะครับ ค่าแต่โควิดค่าแต่บ่ว่างมื้อนี้ก็ ถือโอกาสว่าง ก็เลยมีการเลี้ยงครับมาบัดนี้จะเริ่มต้นเลี้ยงแม่ย่านางนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีปกติแล้วผลไม้ก็สิเอาหาอย่างแต่ลุงตู่เอาพิเศษเลยเอาเก้าอย่างครับพี่น้อง แล้วก็สิมีกล้วยน้ำว้าสองหวีมะพร้าว อ่ามะฮุ่งสับปะรดมะพร้าวแล้วก็แอปเปิ้ลโอ้หลายอย่างเก้าอย่างครับแล้วก็น้ำ ตามที่เพิ่นว่าแล้วก็ข้าวพร้อมนะพี่น้องเด้อ มาเริ่มเริ่มเริ่มครับพี่น้อง รับแรกกับสตาร์ทรถกันเลยพี่น้องเด้อสตาร์ทรถก่อนครับ พูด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  ครับ อ่ะพอแล้วพี่น้อง เข้ามาครับ อ่ะ เดี๋ยวสามคน
เฮ็ดไว้บ่
เก้านาฬิกาเก้านาทีพี่น้อง มื้อนี้สิมีธูปน้อยๆนะพี่น้อง เมียนธูปน้อยจุด เอาเลขครับนะพี่น้อง โอ้ยลมแห้ง หาเบิ่งเลขนำกันนะพี่น้อง งวดนี้สิซื้อ ทะเบียนรถ แล้วก็ซื้อธูปเลขธูปพร้อมงวดนี้ครับ ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีครับ เพื่อเป็นให้โชคให้ลาภแม่ย่านางครับพี่น้อง
เอาจุ่มเข้ากันมันจั่งสิได้ลุก ธูปเล็กอะ
อ่า ขอให้ เงินทองไหลมาเฮงรวยปังๆเด้อให้เย็นเป็นสุขปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงเด้อคุณแม่ย่านาง อ้าวจุดธูปเรียกครับพี่น้อง หลังจากที่ว่ามา กิน เสวย ผลไม้แล้วกินน้ำส้มน้ำแดงที่เขาน้ำซ้ำปลาแล้วมาให้โชคให้ลาภ อ่าลูกเต้าเด้อคุณแม่ย่านางเด้อครับเด้อ มาเบิ่งกันครับว่าสิตัวไหนครับพี่น้องงวดนี้ ถือบ่ถือจังใดจะว่ากันครับซื้อลองเบิ่งเพื่อมันเข้าโอ้เพื่อมันให้โชคให้ลาภ คือสิติดแล้วเนาะ เนาะ จมคาถาจังเลยครับพี่น้องมาเลยครับคำถวายแม่ย่านางครับ ว่าตุพุทโธตโมสังโฆพุทธังพุทโธ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุตตินังวัตถุทานังอาสวัคขยาวหังโหนตุทุติยัมปิสุตตินังวัตถุทานังอาสวัคขยาวหังโหนตุตติยัมปิสุตตินังวัตถุทานังอาสวัคขยาวหัง อ่าโหนตุสาธุ <coughs> ข้าพเจ้าขอถวายผลไม้และเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ต่อแม่ ย่านาง ทั้งรถหกล้อน้องเฮงเฮงทั้งรถปิกอัพน้องรวยปังปังแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์น้องรวยคำคูทั้งสามคันนะครับ ขอแม่ย่านางรถทั้งสามคันจงรับเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์และความสุขต่อข้าพเจ้าทั้งหลาย อ่าข้าพเจ้านายชโยรมีและนางสุกัญญาแสงแก้ว ขอให้ทำมาอ่า อ่าทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาไปหนามาหนาด้วยรถ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ อ่า ขออุปสรรคทั้งหลายจง อย่าได้มาขวางกั้น ขอให้ร่ำร่ำรวยยิ่งขึ้นไปจะได้มีมารมีอุปสรรคมาผจญ ให้มีความโชคดีทั้งไปทั้งกลับขอให้เงินทองและความเฮงรวยปังๆความเจริญรุ่งเรืองและความโชคดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้านายโยรุณีและนางสุกัญญาแสงแก้วตั้งแต่บัดนี้ทั้งตลอดปีและตลอดไปด้วยเพลินสาธุสาธุสาธุครับ เชิญนะครับเด้อแม่ยานางครับลงมา อ่าสวย ผลไม้แล้วก็เครื่องสักการะนะครับเด้อ เออสุแล้วก็ ปาดีกะ รออีกจักหน่อยจังจังมาล่าครับพี่น้องตอนนี้คือว่าถวายเพิ่นเรียบร้อยแล้วให้เวลาเพิ่น ฉันซะก่อนครับเอ้ยเสวยซะก่อนครับพี่น้อง ไป
อ่าดูซิดูดูไอ้นี่ดูผลไม้มันจะหมดแล้วเหรอแปดนาทีแล้ว
แดดก็ฮ้อนพี่น้องครับ โอ้ตอนนี้เพื่อนกำลังเสวยครับ หลักสิผ่านไปประมาณจักสิบนาทีเลยพี่น้องเนาะ ลุงตู่ก็สิมาจุดยาสูบให้เพิ่นนะครับมื้อนี้มียาสูบ อ่า มีข้าวมงข้าวหมากพร้อมครับ อันนี้คือว่า บางคนก็เอาหัวหมูบางคนก็เอาเราเอายาเลี้ยงแต่ว่าลุงตู่เนี่ยบ่ได้เอาเลี้ยงสั้นครับลุงตู่ใส่ผลไม้ เก้าอย่างครับพี่น้องผลไม้เก้าอย่างเลยครับนะครับล่าคำหมากนะข้าวสวย ตามที่เพิ่นที่พาเฮ็ดนะครับ มาปลายมาจับกล้องให้หน่อยจะจุดบุหรี่ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณสิบกว่านาทีครับ เดี๋ยวจะ
เปิดได้ยัง
จุด เสร็จแล้วทีนี้ก็จะจุดยาสูบ จุดว่างใส่นอน
วางข้างถาด
นะ
ห้าเออ
ปีนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นปีที่สามแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่งทายสองครั้ง อ้าว อย่าได้แบบนี้ครับ ปีนาครับพุ่นละครับ เดี๋ยวเอา ปีหน้าครบรอบแล้วมีโอกาสจะเรียกมาอีกทีนึงครับพี่น้อง อ้าว แซ่บแซ่บแซ่บ ครับมาครับมา จ้างดี เอาน้ำน้ำปลามาเลยครับไปกินน้ำแม่สุภาพได้ไหมครับ เศร้ามัน
เออบอกไม่ได้ทำได้กับข้าววันนี้
ไม่ได้แฮกนะครับไปกินน้ำแม่สุภาพนะครับควายแม่สุภาพคือ หน้ากันไว้เมื่อคืนว่าเสียกับพุ่นครับสามโมง สี่โมงให้มาออกมาหากันเลย
สามโมงครึ่งออกไปเลย
ตอนนี้ก็เยี่ยงอันนี้แล้วเสียวทำออกออกก็แล้วครับ งวดนี้ก็สิซื้อตัวนี้เลยพี่น้องทะเบียนรถนี่แหละครับเนี่ยออกแล้วออกอีกอยู่นี่แหละครับซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ครับ อย่างละสามใบสี่ใบก็ว่ากันไปครับ เนี่ย นี่ครับทะเบียนมอเตอร์ไซค์ครับ นี่ทะเบียนมากออกทุกงวดรถสามคันพี่น้อง แล้วก็สิมาเบิ้งเลขธูปตัวน้อยครับพี่น้องเบิ้งกันเนาะพี่น้องเนาะตอนล่าครับ อ้าว บาทนี้ได้เวลาสมมาพระควรแล้วพี่น้องสมมาล่าได้ป่ะครับพี่น้อง
ดูที่ทูบก่อนมันจะแตกออก ดู
เลขตัวอะไรนะครับคุณดูดิหวยอะไรดิคุณ
เนี่ย ถ่ายเอาสิ
ตัวไหนล่ะ มันมองไม่ชัดว่าอะไรเนี่ย เห็นว่าพี่น้องตัวไหนนะครับ
ห้าเจ็ดเจ็ดนี่ไงนี่นะข้างล่างอีกตัวนี้นี่ก็เจ็ดนี่ข้างล่างเห็นไหมน่ะนี่ก็เจ็ดแต่ห้าเจ็ดชัด
ไม่ชัดเนาะ โอ้
เอาละ
ไม่ชัดเลยครับ นะ ลาครับพี่น้องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังลาธัมมังลาสังฆังลาข้าพเจ้าทั้งหลายขอลาเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้กับแม่ย่านาง เพื่อให้เป็นประโยชน์เป็นทานเป็นยารักษาโรคต่อข้าพเจ้าทั้งหลายอย่าได้เป็นโทษต่อข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดนะเสสังมังคลายาจามะสาธุสาธุสาธ
เอุอ
เห็นหรือยังเนี่ยเป็นอะไรนะ ห้าเจ็ดเจ็ดบ่ห้าเจ็ดเจ็ดบ่
เอาแม่ ดูมันตาใครตามันมันบอกใครไม่ได้ มาดูถ่ายให้เขาดูชัด
โอ้ มันขึ้นไม่ชัดแต่เวลาของคนอื่นเขาทำมันคือชัดเลยนี่เห็นไหมพี่น้อง เบิ่งเอานะครับเด้อจักตัวใดเป็นตัวใดครับซื้อเอาครับ ทะเบียนรถกันนี่แหละครับพี่น้อง
ๆโอ้อันนี้สูบหมดเลยเห็นไหมเนี่ย
นี่นะครับ
ไม่ติดเหรอ
อืม บุหรี่กระสูบแค่สองตัวครับอีกสามตัวไม่สูบคนอิ่มแล้วครับ <laughs>
นี่
อ่าโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อขอบคุณขอบคุณหลายที่เสียสละเวลาครับมาติดตามรับชมครับ เบิ่งแล้วหมดแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อ
อ้วน
ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับ
อ้วนแตกเด้ เห็นไหมบุหรี่ห้ามวน ดูดสองมวน
มันตัวใดอะไรเนี่ย
อืม